สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้มารีวิวกองทุนตราสารหนี้ไทยบ้างนะครับ เป็นกองทุนที่ผมพูดน้อยมากๆนะครับ แต่ว่าเฮ้ยมันถึงจุดแล้วนะครับที่เรารีวิวไปจนถึงตราสารหนี้ที่มีคนขอมาแล้วนะครับ ก็เอามารีวิวให้ฟังครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่จะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังด้วยนะครับ เดี๋ยวมีเหตุผลว่าทำไมเนาะ คือช่วงที่ผ่านมาเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้ว ตราสารหนี้ไทยนะครับ กองทุนรวมเนี่ยให้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ต่อปีเลยนะบางทีก็ได้สี่ บางทีก็ได้ห้าด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งมันดีมากในเมื่อก่อน เพราะดอกเบี้ยเรายังสูงอยู่นะครับ แต่มาวันนี้ดอกเบี้ยเราต่ำมากนะครับ เข้าใกล้ศูนย์ทุกวันแล้วนะครับ ผลตอบแทนของตราสารหนี้เนี่ยยังอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันก็เรื่องความน่าสนใจมันเริ่มน้อยลงจริงไหม แต่แล้วก็มันมีอีกเรื่องครับ เมื่อก่อนตราสารหนี้เนี่ยกองทุนตราสารหนี้เราใช้เพราะว่ามันมันค่อนข้างผันผวนต่ำมันนิ่งมาก มันวิ่งเป็นกราฟเส้นตรงเป็นแบบเนี่ยวิ่งชันแบบนี้นะครับ แต่มันมีจุดเปลี่ยนครับ จุดเปลี่ยนของมันคือช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา เราเห็นใช่ไหม เรามีสี่กองทุนจากค่ายค่ายหนึ่งที่ต้องปิดไปจำได้ใช่ไหมครับ เนี่ยมันเป็นเหตุผลครับ เพราะคนเนี่ยเคยคิดว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัย ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะ ตราสารหนี้ไม่ได้ปลอดภัยนะครับ ตราสารหนี้มีการเสี่ยง default ผิดนัดชำระหนี้ คือเจ้าหนี้เนี่ยเราเป็นเจ้าหนี้ใช่ไหม แต่ลูกหนี้ของเราเบี้ยวนัดนะครับ ไม่จ่ายเนาะมันเกิดขึ้นได้นะ แล้วความเสี่ยงมันระดับสี่นะ มันอยู่กลางๆนะครับ มันไม่ใช่ไม่เสี่ยงนะครับ ถ้าไม่เสี่ยงคือตลาดเงินคือพันธบัตรรัฐบาลอะไรแบบเนี้ย แต่ตัวนี้มันระดับสี่ มันมีหุ้นกู้ มันมีแบบบริษัทเอกชนที่มาเป็น เป็น เป็นลูกหนี้เรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เสี่ยงต่ำขนาดนั้นนะครับ ช่วงโควิด สิบเก้า มันก็ลงไปทันที หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่า ซึ่งตราสารหนี้อย่างที่ผมบอกปีนึงเนี่ยมันทำได้อยู่แค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ อย่างเก่งนะ ตอนนี้นะ สองเปอร์เซ็นต์ แต่โควิด สิบเก้า แค่ไม่กี่วันนะลงไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่า ผมก็เจออยู่ในช่วงนั้นพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบ panic sell แล้วคนขายกันเยอะนะครับ ทำให้ความน่าสนใจมันหายไป แต่ผมบอกว่าทำไมมันถึงจุดที่มาแล้วแบบพอดีกัน เพราะว่ามันเกิดการกลับตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพตอนนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วนะครับ แม้ว่า บี โอ ที ธนาคารแห่งประเทศไทยยังจะบอกว่ามันยังไม่ได้กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่เราเห็นสัญญาณการกลับตัวต่างชาติเริ่มซื้ออีกแล้วนะครับ มันเลยเป็นเวลาที่ดีที่เราจะมารีวิวตัวนี้นะครับ ของค่ายกสิกรเนาะ กองทุนรวมตราสารหนี้ที่ชื่อว่า K-Fix นะครับ K-Fix ตัวนี้จริงๆอ่ะมันลงทุนในไทยล้วนๆ แต่เขามีเพื่อนๆของเขา K-Fix Plus K-Fix Pro นะครับ ซึ่งลงทุนในต่างชาติด้วยนะครับ ไว้เดี๋ยวมารีวิวให้ฟัง แต่วันนี้เอาของ K-Fix ธรรมดาที่ลงในไทยก่อนละกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูรายละเอียดครับ แล้วก็พาไปดูกราฟด้วยนะครับ ว่าไอ้การกลับตัวตรงนี้มันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในหนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญนะครับ อัปเดตล่าสุด สามสิบ มิถุนายนนะครับ กองทุนเปิด K ตราสารหนี้นะครับ หรือ K Fixed Income Fund นะครับ ชื่อเล่นก็คือ K-Fix นั่นเองนะครับ เป็นกองทุนรวมตราสารหนี้นะครับ ไม่มีการลงทุนในต่างประเทศ เป็นไทยล้วนๆนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยของกสิกรเขาจะมีอีกตัวหนึ่งชื่อว่า K-Fix นะครับแล้วก็มีคำว่า plus เพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีความเสี่ยงต่างประเทศคือไปลงในตราสารหนี้ต่างประเทศด้วยนะครับทีนี้ลงมาดูข้างล่างกันนะครับว่าเขาลงทุนอะไรยังไงบ้างนะครับเขาบอกว่ากองทุนรวมนี้นะครับจะเป็นกองทุนรวมตราสารหนี้ที่ลงทุนในตราสารแห่งหนี้ภาครัฐและภาคเอกชนนะครับและเงินฝากภายในประเทศนะครับมีการใช้สัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการลงทุนนะครับทีนี้เขาบอกว่าจะไม่ลงทุนในตราสารหนี้ที่เป็นสัญสัญญาซื้อขายล่วงหน้าแฝงหรือ structure note นะครับแล้วก็พวกที่เป็น ตราสารหนี้นะครับที่ผู้ออกมีสิทธิ์เนี่ยในการบังคับไถ่ถอนคืนแบบนี้เขาก็ไม่เอานะครับหรือตราสารหนี้ที่ผู้ถือสิทธิ์เรียกให้ผู้ออกชำระหนี้เนี่ยออกก่อนก่อนกำหนดหรือว่า putable นะครับคือเหมือนกับว่าคนที่ขอกู้เนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ที่ว่าจะมาขอแบบไม่ไม่ไถ่ถอนนะครับขอคืนก่อนกำหนดอะไรเงี้ยก็ไม่ได้นะครับหรือจะมาแบบบังคับให้เกิดการไถ่ถอนก็ไม่เอานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้นะครับเขาไม่ไปเอาอะไรที่มันมีความเสี่ยงนะครับเขาเอาที่มันเป็นแบบตราสารหนี้ภาครัฐภาคเอกชนแบบปกตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สบายใจได้เนาะว่ามันจะไม่มีอะไรที่มันแบบแปลกๆนะครับทีนี้ลองมาดูเงื่อนไขนะครับว่ากลยุทธ์การบริหารจัดการกองทุนเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับตัวนี้เป็นแบบมุ่งหวังให้ผลตอบแทนเนี่ยเคลื่อนไหวตามดัชนีชี้วัดนะครับและในบางโอกาสจะสร้างผลตอบแทน สูงกว่าดัชนีชี้วัดนะครับจริงๆมันคือ passive นั่นแหละนะครับแต่แค่บอกว่าในบางโอกาสอาจจะสร้างผลตอบแทนได้สูงกว่าเท่านั้นนะครับถามว่ามันจะสูงกว่าได้ยังไงนะครับตราสารหนี้เนี่ยปกติเราก็จะต้องวิ่งไปแบบ นิ่งๆใช่ป่ะเพราะมันเป็นราคาหน้าตั๋วหน้าคูปองนะครับเวลาที่เอ่อเราจะได้ผลตอบแทนมากกว่าก็คือว่าเราซื้อตัวตราสารหนี้นั้นนะเราเป็นผู้เรียกว่าเป็นเป็นผู้ให้เขากู้เงินนะครับถือไว้นานมากพอแล้วตอนนั้นเป็นดอกเบี้ยที่มันเป็นขาลงใช่ไหมแต่ว่าตราสารหนี้มันเป็นที่เราถือมานานแล้วดอกเบี้ยหน้าตั๋วมันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังมีโอกาสที่จะได้มากกว่าดัชนีชี้วัดอยู่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเราจะต้องได้เท่าดัชนีชี้วัดเสมอไปนะครับสำหรับตราสารหนี้หุ้นกู้นะครับกองทุนรวมนี้นะครับเขาบอกว่าผู้ลงทุนคาดหวังผลตอบแทนที่สูงกว่าเงินฝากและยอมรับผลตอบแทนที่อาจจะต่ำกว่าหุ้นได้นะครับผู้ลงทุนต้องการสภาพคล่องในการขายไถ่ถอนหน่วยลงทุนได้ทุกวันทำการโดยจะได้รับเงินภายในวันที่ ที บวกสอง ไม่ใช่ได้เลยนะวันที่ขายสมมุติเป็นวันจันทร์นะครับ ที บวกหนึ่งคือวันอังคาร ที บวกสองคือวันพุธเราจะต้องรอสองวันเนาะถึงจะได้เงินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้าใจนิดนึงเนาะว่าการลงทุนแบบตราสารหนี้กองทุนรวมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเหมือนฝากเงินก็คือฝากเข้าไปถอนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับมันต้องรอเนาะอันนี้เป็น ที บวกสองนะครับอีกข้อหนึ่งก็คือผู้ลงทุนควรลงทุนในกองทุนนี้ระยะเวลาตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไปนะครับถามว่าหนึ่งปีนี้มันมาจากไหนนะครับจริงๆก็คือว่ามันคือราคาเขาเรียกว่า average duration ของตราสารหนี้นะครับว่าช่วงเวลาเฉลี่ยของตราสารหนี้ที่เราถือเนี่ยมันนานแค่ไหนนะครับซึ่งปกติเนี่ยเขาก็จะเอา average duration เนี่ยมาบอกเราว่าควรจะถือนานแค่ไหนซึ่งตรงนี้หนึ่งปีแต่จริงๆหนึ่งปีก็ ถ้าในภาวะปกติหนึ่งปีก็โอเคนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นโควิด สิบเก้า เนี่ยบอกเลยว่ามันลงไปเยอะเหมือนกันนะในแบบช่วงเวลาที่ผ่านมาจริงๆมันต้องขึ้นมาตลอดแต่โควิด สิบเก้า ก็มีร่วงเหมือนกันนะครับกองทุนรวมนี้ไม่เหมาะกับใครนะครับก็บอกว่าอย่างแรกนะครับไม่เหมาะกับผู้ลงทุนที่เน้นการได้รับผลตอบแทนในจำนวนเงินที่แน่นอนหรือต้องการรักษาเงินต้นนะครับอย่างที่สองคือผู้ลงทุนนี้ต้องการลงทุนเฉพาะในตราสารหนี้ที่มีคุณภาพดีสภาพคล่องสูงและมีความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาต่ำเนื่องจากกองทุนรวมนี้ไม่ถูกจัดอยู่ในเกณฑ์แบบนั้นนะครับมีความเสี่ยงมากกว่านะครับถ้าเกิดอยากได้แบบนั้นเนี่ยเอ่อเป็นตราสารหนี้ที่มีคุณภาพดีสภาพคล่องสูงความผันผวนต่ำเนี่ยต้องไปใช้กองทุนรวมที่เราเรียกว่าตลาดเงินนะครับทำได้แค่นั้นเนาะไม่สามารถมาใช้กองทุนรวมแบบอันนี้ได้นะครับทีนี้ลงมาดูข้างล่างครับว่าเราต้องระวังเรื่องอะไรบ้างในการลงทุนนะครับกองทุนนี้ไม่ได้จำกัดนะครับโดยกฎเกณฑ์นี้ต้องลงทุนในเฉพาะตราสารหนี้ที่เป็นความเสี่ยงต่ำนะครับเช่นเดียวกับตลาดเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีการลงทุนในตราสารหนี้ที่มีสภาพคล่องต่ำอาจจะไม่สามารถขายตราสารหนี้ในระยะเวลาที่แบบเอ่อแบบต้องรีบขายอย่างเงี้ยก็อาจจะได้ราคาที่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงสูงกว่าตลาดเงินต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับอันที่สองก็บอกกองทุนอาจจะลงในสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารนะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของกองทุนหลักๆอยู่แล้วนะครับว่าเขาจะใช้จำนวนเงินที่น้อยกว่าเพื่อไปลงทุนแทนสินทรัพย์จริงๆนะครับเพื่อให้มันได้โตไวนะครับแต่มันก็เกิดโอกาสที่จะมีโอกาสขาดทุนได้เหมือนกันนะครับแล้วก็บอกอีกอันหนึ่งว่าในกรณีที่มีแนวโน้มว่าจะขายคืนหน่วยลงทุนเนี่ยเกินสองในสาม นะครับเขาอาจจะใช้ดุลพินิจในการพิจารณายกเลิกกองทุนนะครับหรือว่ายกเลิกคำสั่งขายได้นะครับซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ในช่วงโควิด สิบเก้า จำได้ไหมของค่าย ที เอ็ม บี นะครับมีคนขายคืนหน่วยลงทุนไปเยอะเกินสองในสามนะครับสรุปรวมสี่กองทุนที่จะต้องปิดไปแล้วเป็นตราสารหนี้ไทยแบบนี้นะครับของเขาเนี่ยมันมีทั้งตราสารหนี้ไทยตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับแล้วแต่กองทุนเนาะแต่สี่กองทุนของ ที เอ็ม บี ที่โดนไปก็โดนข้อหานี้แหละนะครับว่ามีคนขายคืนเนี่ยเกินสองในสามแปลว่าคนเนี่ยเทขายครับไม่ไว้ใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่เขาจะปิดกองทุนได้นะครับแล้วก็สภาพคล่องของกองทุนอาจจะไม่ได้ดีมากเพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาในการแบบขายกองตราสารหนี้ทิ้งเนี่ยนานมากนะครับอาจจะเก้าสิบวันหนึ่งร้อยยี่สิบวันหนึ่งร้อยห้าสิบวันหนึ่งร้อยแปดสิบวันหรือเป็นปีเนี่ยนะครับกว่าเราจะได้เงินเนาะเพราะฉะนั้นนะครับก็ระวังในเรื่องของ panic sell ไว้ด้วยนะครับทีนี้ลงมาที่ risk spectrum หรือความเสี่ยงนะครับอยู่ที่ระดับสี่อันนี้เป็นระดับปกติของกองทุนรวมที่เป็นแบบตราสารหนี้นะครับก็อยู่ระดับสี่อยู่แล้วนะครับเรื่องของความผันผวนก่อนไปความผันผวนก็บอกมีความเสี่ยงจากการผิดนัดชำระหนี้นะครับหรือ credit risk นะครับการผิดนัดชำระหนี้ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า default นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นอะไรเป็น government bond ก็คือพันธบัตรรัฐบาลนะครับหรือ rating เป็น triple A นะครับก็คือในฝั่งของพวกตระกูลรัฐบาลต่างๆนะครับอีกอันหนึ่งก็คือ double A แล้วก็ single A เนาะตัวเดียวนะครับตัวนี้ก็เป็น rating ที่ดีมากๆนะครับถือว่ามีความเสี่ยงน้อยมากนะครับตรงนี้ ถือว่าเสี่ยงต่ำมากนะครับ เพราะว่าเป็นเรตติ้งที่เป็น investment grade ในระดับที่ดีด้วย เพราะว่าเป็นตั้งแต่ A Double A Triple A แล้วก็ Government Bond เลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เยี่ยมยอดนะครับ ความเสี่ยงจากการผันผวนของราคาหลักทรัพย์นะครับ หรือ Market Risk นะครับ ตัวแรกเขาบอกอายุเฉลี่ยของทรัพย์สินนะครับ ที่ลงทุนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ปีถึง สาม ปี เห็นไหมค่าเฉลี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สอง ปี สองจุดศูนย์เก้า ปีนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าให้เราลงทุนเนี่ยขั้นต่ำก็คือ หนึ่ง ปีนะครับ ก็เห็นด้วยครับแบบนี้นะครับ แต่จริงๆเนี่ยผมว่าก็ควรลงทุน สอง ปีขึ้นไปนะ มันจะเห็นผลมากกว่านะครับ เรื่องของความผันผวน เอส ดี นะครับ น้อยกว่า ห้า เพราะนั้นตราสารหนี้มันน้อยอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ถือว่าเป็นตัวมาช่วยพอร์ตให้มันมีความนิ่งขึ้นนะครับ เพราะความผันผวนมันต่ำ แต่สิ่งที่จะตามมาคือผลตอบแทนต่ำไปด้วยนะครับความเสี่ยงจากการลงทุนการกระจุกตัวนะครับ ก็กระจุกตัวถือว่าต่ำนะครับ มีการกระจายตัวค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วหมวดอุตสาหกรรมก็ไม่เยอะด้วยนะครับ ถือว่ากระจายตัวค่อนข้างดีทั้งคู่เลยนะครับ ลงมาข้างล่างครับ ก็เป็นสัดส่วนเนาะ สัดส่วนที่ใหญ่ที่สุดนะครับ คือหุ้นกู้ตัวแลกเงินหรือตราสารหนี้ที่ออกโดยบริษัทเอกชนนะครับ เพราะฉะนั้นเอกชนเนี่ย สี่สิบสองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดไปเป็นพันธบัตรรัฐบาล ตราสารหนี้รัฐบาลรัฐวิสาหกิจนะครับ หรือกระทรวงการคลังค้ำประกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอันที่บอกว่าเป็น government bond เป็น double A เป็น triple A นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ถัดไปนะครับ เป็นเงินฝากหรือตราสารหนี้เท่าเทียบเท่าเงินฝากนะครับ แล้วก็มีหุ้นกู้ตัวแลกเงินหรือตราสารหนี้ที่ออกโดยสถาบันประเภทบริการทางการเงินนะครับ ก็คือตระกูลธนาคารต่างๆนั่นเองนะครับ ก็สัดส่วนทั้งหมดแล้วผมว่าความเสี่ยงต่ำมากนะครับ แล้วก็ดูใช้ได้ดีนะครับ มีหุ้นกู้ตรงนี้คือผลตอบแทนของอันนี้นะครับ มันมักจะมากกว่าพวกนี้นะครับ มากกว่าพวกนี้ เพราะว่ามันเป็นเอกชนใช่ไหมมันก็มีความเสี่ยงสูงกว่านะครับ แต่ว่าสองอย่างนี้นะครับ นี่กับนี่ก็จะ safe กว่าในเรื่องของความปลอดภัยความเสี่ยงนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นลงมาดูข้างล่างครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็มีพันธบัตรรัฐบาลนะครับ มีพันธบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย มีพันธบัตรของกรุงไทยนะครับ ของไทยเบฟนะครับ ของ ทู คอป นะครับ ก็สัดส่วนตามนี้เลยนะครับ ก็มีแต่บริษัทที่เราก็รู้จักนะครับ แล้วก็เป็นส่วนใหญ่ก็เป็นพันธบัตรรัฐบาลนะครับ แล้วก็เป็นธนาคารนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ความเสี่ยงต่ำมากเห็นไหม Double A Triple A ทั้งนั้นนะครับ แล้วก็อย่าง True ก็ได้เป็น Triple B plus นะครับ ก็ยังอยู่ใน Investment Grade นะครับ ก็ถือว่าลงทุนได้สบายใจได้นะครับ ลงมาครับ น้ำหนักการลงทุนนะครับ สิ่งที่เราเห็นคือเนี่ย government เนี่ยเยอะมากนะครับ government กับ Double A Triple A เนี่ยตรงนี้เยอะมากนะครับ ก็รวมกันสองสัดส่วนตรงนี้ก็ประมาณสัก หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ถือว่าใช้ได้ไม่น้อยนะครับ แล้วสัดส่วนที่มันเสี่ยงขึ้นมาหน่อยก็คือ Triple B เนี่ยก็อยู่แค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ลงมาดูในเรื่องของค่าธรรมเนียมกันบ้างนะครับ เก็บจริงอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพดานสูงสุด หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ผมถือว่าไม่มากเกินไปนะ ถือว่าโอเคนะครับ ปัจจุบันยกเว้นการเก็บ Front End Fee Back End Fee นะครับ ยอดเยี่ยม คือจบเลย ศูนย์จุดห้า เท่านี้นะครับ ศูนย์จุด ห้าสามสองเก้าเปอร์เซ็นต์ จบเลยไม่มีการเก็บใดๆเพิ่มอีกแล้วนะครับถือว่าโอเคนะครับเรื่องของดัชนีชี้วัดนะครับโอ้โหเยอะไปหมดเลยนะครับค่อยๆไล่ทีละอันนะกันนะครับค่าเฉลี่ยของผลตอบแทนรวมสุทธิของดัชนีพันธบัตรรัฐบาลอายุ หนึ่งถึงสาม ปีนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรัฐบาล สามถึงเจ็ด ปีนะครับอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตราสารหนี้ภาคเอกชน Market เอ่อ Mark to Market นะครับที่มีอันดับความน่าเชื่อถือของผู้ออกตราสารเป็น A ลบขึ้นไปนะครับก็คือว่าเป็น investment grade ที่ไม่ใช่ Double B Triple B นะครับอายุ หนึ่งถึงสาม ปีนะครับก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำหนึ่งปีวงเงินน้อยกว่าห้าล้านบาทเฉลี่ยของสามธนาคารพาณิชย์นะครับธนาคารกรุงเทพกสิกรไทยพาณิชย์หลังหักภาษีอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือ benchmark นะครับถือว่าเยอะมากเพราะว่ามันมีหลายสินทรัพย์นะครับทีนี้กองทุนนี้มันจัดตั้งมานานมากแล้วนะครับสีเขียวคือกองทุนสีเทาคือดัชนีชี้วัดนะครับมาลองดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับปีแรกเนี่ยขอไม่พูดถึงเนาะเพราะปีแรกเนี่ยคงจัดตั้งไม่เต็มปีนะครับผมขอตัดทิ้งไปก่อนเนาะทีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับอยู่ในสัดส่วนที่อันนี้ถือว่าน้อยกว่านะครับนี่ขอใช้อย่างนี้ดีกว่าวันนี้ไม่เอามากวันนี้ขอเป็นน้อยกว่ามากกว่าแล้วกันนะครับทีนี้ห้าสิบห้ามากกว่าห้าสิบหกมากกว่าห้าสิบเจ็ดมากกว่าห้าสิบแปดมากกว่าห้าสิบเก้ามากกว่า หกสิบน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่านะครับเพราะฉะนั้นน้อยกว่ามีอยู่ประมาณสี่นะครับนี่สี่ปีแล้วก็มากกว่าอยู่ประมาณห้าปีนะครับก็สัดส่วนโดยปกติแล้วก็ธรรมดานะครับแต่จะเห็นไว้ไม่เห็นเห็นแต่ทุกคนจะเห็นใช่ไหมว่า ทุกปีที่ผ่านมาไม่เคยติดลบนะครับตราสารหนี้บวกทุกปีในสัดส่วนที่ต่ำที่สุดก็คือเท่าไหร่ หนึ่งจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ สูงสุดสูงสุดเท่าไหร่ ห้าจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งทุกวันนี้เนี่ยค่าเฉลี่ยออกมาก็น่าจะอยู่สักประมาณหนึ่งกว่าเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า ตัวตราสารหนี้เนี่ย ยิ่งดอกเบี้ยมันลดลงเท่าไหร่นะครับตราสารหนี้จริงๆความน่าสนใจก็น้อยลงไปด้วยนะครับเพราะว่าการไปกู้ธนาคารถูกไหมคือต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนภาพรวมของเศรษฐกิจนะดอกเบี้ยนโยบายนะครับคือดอกเบี้ยที่ออกมาจาก บี โอ ที หรือธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยถ้าเขาบอกว่าเขาลดดอกเบี้ยแปลว่าทั้งดอกเบี้ยเงินกู้ดอกเบี้ยเงินฝากมันจะลดนะครับทีนี้ลองคิดถึงภาพ เอส เอ็ม อี คิดถึงภาพบริษัทเอกชนอยากจะได้เงินเพิ่มเขาจะทำยังไงหนึ่งการกู้เงินสองระดมทุนจากการออกหุ้นนะครับก็คือหุ้นในหุ้นสามัญที่เราไปซื้อกันนั่นแหละนะครับการที่สามคือออกตราสารหนี้ออกมานะครับหรือหุ้นกู้เพื่อมากู้ประชาชนนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดในช่วงของดอกเบี้ยที่มันเป็นขาขึ้นดอกเบี้ยแพงๆเนี่ยนะครับการออกหุ้นกู้เนี่ยมากู้ประชาชนเนี่ยมันถูกกว่าดอกเบี้ยมันถูกกว่าการไปกู้ธนาคารนะครับแต่ทุกวันนี้ดอกเบี้ยมันต่ำเตี้ยเรี่ยดินมากดอกเบี้ยนโยบายเหลืออยู่แค่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสองห้า ใช่ป่ะ มันทำให้การไปกู้ธนาคารบางทีมันถูกกว่า ทำให้ตราสารหนี้ที่มันแบบมีอยู่แล้วเนี่ยการจ่ายดอกเบี้ยต้องจ่ายแพงๆเขาก็อาจจะไม่อยากจ่ายแล้วใช่ป่ะเขาก็อยากไปกู้ธนาคารถูกๆเอานะครับมันก็เลยมีความแบบสอดคล้องกันไปนะครับทีนี้ลงมาข้างล่างครับกองทุนนี้เคยมีผลขาดทุนสูงสุดในช่วงเวลาห้าปีเท่าไหร่นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ครับผมบอกเลยว่านี่คือโควิด สิบเก้า นะ นี่คือโควิด สิบเก้า นะครับ คือก่อนหน้านี้มันไม่เคยลงเลยนะครับ มันลงอย่างมากก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สาม ศูนย์จุดศูนย์สี่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แต่ว่าณโควิด สิบเก้า ลงมาที่ หนึ่งจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ถามว่ามันเยอะไหมลองดูสิ ก่อนหน้านี้มันไม่เคยติดลบเลย แต่ปีนี้มันติดลบโชว์ตั้งแต่แบบ โอ้โห ตกใจไหมล่ะ สมมติว่าเรายึดปี หกสอง นะครับ ทั้งปีทำได้อยู่ สามเปอร์เซ็นต์ แต่โควิด สิบเก้า น่ะแค่เดือนเดียวมันลงไป หนึ่งจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ น่ะ ลงไปครึ่งหนึ่งของปีที่แล้วอ่ะ คนที่ลงตราสารหนี้คิดดูใจหายขนาดไหนนะครับ ทั้งๆที่ความผันผวนของมันอยู่แค่ ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ น้อยกว่าเซ็ตอยู่ ยี่สิบ เท่านะครับ นั่นแหละคือความน่ากลัวของช่วงโควิด สิบเก้า นะ ตราสารหนี้เนี่ย โอ้โห ลงกันไปแบบหนักหน่วงจริงๆนะครับ อ่ะ ลองมาดูผลตอบแทนแบบปักหมุดนะครับ ย้อนหลังนะ สามสิบ มิถุนายนนะครับ สิ่งที่เราเห็นก่อนเลยนะ year to date เห็นไหม ติดลบอยู่นะครับ ปีนี้ไม่ดีจริงๆนะ คือปีนี้มันติดลบนะครับ เพราะว่าเจอโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละ ลงไปเยอะมากเลยนะครับ ทีนี้ สาม เดือนติดลบ หก เดือนติดลบนะครับ หนึ่ง ปีได้ หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี สาม ปีได้ หนึ่งจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ห้า ปีได้ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สิบ ปี ถ้าลงทุนมา สิบ ปีได้ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่พอมาดูตั้งแต่จัดตั้งเหลืออยู่ ศูนย์จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเอง นะครับ สรุปรวมแล้ว เอ้ย นะครับ ทำไมมันเป็นแบบนี้ จริงๆ เนี่ย K-FIXED นะครับ ผมบอกงี้ ผมบอกความก่อน K-FIXED ตัวเนี้ยนะครับ มีมาตั้งแต่ตอนปี สี่สิบ ทุกคนรู้จักต้มยำกุ้งปี สี่สิบ นะครับ ปี สี่สิบ เป็นปีที่กราฟมันพังทลายแบบนี้ครับ ตราสารหนี้วิ่งขึ้นใช่ไหมครับ ปี สี่สิบ ลงแบบนี้ครับ แล้วค่อยวิ่งต่อ นั่นคือปี สี่สิบ นะครับ นี่คือปี สี่สิบ นะ กราฟลงดิ่งแบบประมาณสัก เอ่อ แทบไม่มีมูลค่านะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่จัดตั้งกองทุนมาตัวเลขเลยไม่ดีครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากให้ดูก็คือว่า สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มันก็แพ้ benchmark แหละ แต่ก็โอเคทำใจได้นะครับ เพราะมันเป็นเอ่อตัวเป็น passive management ใช่ป่ะ ก็โอเคอยู่นะครับ สองจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ด้วยความผันผวนที่มันต่ำมากนะครับ มันสามารถช่วยพอร์ตการลงทุนของเราให้มันนิ่งขึ้นได้ แต่ว่าก็ส่งผลต่อผลตอบแทนที่มันจะน้อยลงไปด้วยนะครับ นั่นคือหลักใหญ่ใจความของการใช้ตราสารหนี้ในพอร์ตเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ครับ ทีนี้ข้อมูลอื่นๆนะครับ ไม่มีการจ่ายปันผลนะครับสำหรับกองทุนรวมนี้นะ แล้วก็จำนวนโครงการนะครับ เงินทุนนะ เขาตั้งใจแหละนะครับ แปดแปดแปด แปดแปดแปด ล้านบาทนะครับ ก็เยอะมากๆ เป็นกองทุนที่ถือว่าใหญ่นะครับ ทุกวันนี้ขนาดกองทุนนี้ถือว่าน้อยลงไปเยอะนะครับ ตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละ คนเทขายเยอะนะครับ พูดตามตรงเลยเนาะ จริงๆผมก็เคยลงทุนนะครับกับ K-FIXED เนี่ยแหละ แต่ปัจจุบันผมก็ย้ายไปตลาดเงินแล้วเหมือนกันนะครับ เพราะว่าช่วงโควิด สิบเก้า มันไม่ดีครับ มันลงแบบนี้คือมันเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดี ผมกลัวว่าจะมีคน panic sell เหมือน ที เอ็ม บี แล้วมันต้องปิดกองทุน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยโยกเงินไปอยู่ที่ Money Market หรือตลาดเงินก่อนนะครับ ทีนี้เรื่องของซื้อและการขายหน่วยลงทุนนะครับ เวลาทำการซื้อขาย แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามครึ่งทั้งซื้อทั้งขายนะครับ ซื้อครั้งแรก ห้าร้อย บาท ครั้งถัดไป ห้าร้อย บาทเช่นกันนะครับ ระยะเวลาในการรับเงินค่าขายคืนเป็น T บวกสอง ขายวันจันทร์ได้เงินวันพุธนะครับ การประกาศ เอ็น เอ วี เป็น T บวกหนึ่งนะครับ คือซื้อวันนี้จะรู้ราคาของวันนี้ก็คือต้องรอวันถัดไปนะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดจากหนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญของ K-FIXED นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกราฟกันหน่อยว่าช่วงโควิด สิบเก้า มันลงแบบไหนที่ผมบอกว่ามันลงแบบ น่าตกใจนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกัน อันนี้เป็น K-FIXED นะครับ กราฟจากสยามชาร์ตนะครับ เห็นไหมกราฟเป็นแท่งแบบอย่างนี้เลยนะครับ ขึ้นไปได้แบบสวยงามนะครับ แล้วทุกคนเห็นไหมว่าจริงๆเนี่ย อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันวิ่งอยู่เหนือ เจ็ดสิบ ตลอดเวลานะครับ ซึ่งครั้งเนี้ยตอนโควิด สิบเก้า ก็ลงมา ลงจากเนี่ยเก้าสิบ กว่านะครับ ลงมาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ เลย ลงมาถือว่าเยอะนะครับ ซึ่งผมอยากให้ดูกราฟ นี่คือกราฟมันเนาะ มันลงทุนมานานมากแล้วนะครับ ดูสิ เขียวมาตลอดกี่เดือนนะ นะครับ มีแดงปีนี้นะครับ ปี สองพันสิบแปด แต่ดูดิเขียวเนี่ยผมลากให้ดู แดงเนี่ยอย่างมากนะครับ ลงมาจากตรงเนี้ยจากประมาณ สิบจุดห้าหก ก็ลงมาอยู่ที่ สิบจุดสามหก ลงแค่ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดศูนย์สอง เท่านั้นน่ะ แต่ดูตอนนี้นะครับ ลงจากต้นเนี่ยแถวๆนี้นะครับ สิบสองจุดแปดหก บาท แล้วจุดต่ำสุดของมันคือ สิบสองจุดหกสี่ เนี่ยมันลงแบบเนี้ยเหมือนกันนะครับ หายไปเปอร์เซ็นต์กว่า ถามสิ ภาพมันขึ้นมาแบบนี้แล้วช่วงที่วูบแบบนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ใจมันก็สั่นเนาะ เพราะว่ากว่าจะขึ้นได้มันก็ลงนะครับ แต่ภาพรวมเป็นไง โตตลอดนะครับ โตเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่ ห้า บาทจนมาเนี่ย สิบสอง บาท แต่นี่คือลงทุนกัน ยี่สิบ ปีนะ ยี่สิบ ปีเพิ่งได้หนึ่งเด้งใช่ป่ะ หนึ่งเด้งนะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นหุ้นน่ะ นะครับ มันใช้เวลาการที่จะเติบโตหนึ่งเท่าเนี่ยอาจจะมากกว่าเร็วกว่านะครับ แต่ว่าเนี่ยยี่สิบ ปีเราได้หนึ่งเด้งนะครับ นี่จะหกบาทขึ้นมา สิบสอง บาทนะครับ ก็ อดทนกันไหวไหม ในการที่จะทนรวย ยี่สิบ ปี สมมติวันนี้เราลงทุนไปเลย หนึ่งล้านบาทนะครับ อีก ยี่สิบ ปีเราจะเปลี่ยนเงินเนี้ยเป็น สอง ล้านบาท ทุกคนโอเคหรือเปล่า รอได้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องพิจารณากันเอาเองแล้วกันนะครับ ทีนี้กราฟ week นะครับ จะได้ให้เห็นให้ชัดนะครับ ว่ากราฟ week เนี่ย ภาพตอนนั้นปี สองพันสิบสาม ก็ลงแบบนี้นะครับ โควิด สิบเก้า ก็ลงแบบนี้ เห็นไหม ลงมาตีบๆเลยนะครับ แล้วก็ MACD เนี่ยลงมาแบบโอ้โหสุดๆเลยนะ รวมถึง อาร์ เอส ไอ นี่แหละจุดที่ผมบอกนะครับ มันอยู่จาก เจ็ดสิบ แบบอยู่จริงๆมันอยู่ เก้าสิบ เลยนะ เก้าสิบเก้า นะครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ย แล้วทะยานลงมาต่ำสุดอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ น่ะ แล้วตอนนี้มันกลับได้แล้วนะครับ กลับเป็นแนวโน้มขาขึ้นกลับไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มกลับตัวได้ สถานการณ์เริ่มกลับมาปกตินะ ยกเว้นว่ามีระลอกสองอีกสักทีหนึ่ง อันนั้นต้องระวังด้วยนะครับโอเค ก็กราฟ week ประมาณนี้นะครับ กราฟ day ก็น่าจะเหมือนกันไม่มีอะไรแปลกเนาะ ปัจจุบันเนี่ยก็จาก เจ็ดสิบ ที่มันเคยวิ่งข้างบนมาก็ลงมา สามสิบ ตอนนี้ก็ช้อนขึ้นทะลุ เจ็ดสิบ อีกแล้วนะครับ ก็คงจะไปวิ่งข้างบน เจ็ดสิบ แบบยาวๆเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็สัญญาณพวก อี เอ็ม เอ ก็ดูดีขึ้นนะครับ เนี่ยแดงตัดเขียวแดงตัดฟ้านะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ดีที่มันจะขึ้นแล้วแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เริ่มกลับมาลงทุนได้แล้วนะครับสำหรับตัวตราสารหนี้นะครับไม่ต้องไปพะวงกันมากนักแล้วนะครับยกเว้นว่ามีโควิดรอบสองนะครับก็ต้องระวังเหมือนเดิมนะครับโอเคประมาณนี้ครับสำหรับกราฟของ K-FIXED นะครับในเว็บสยามชาร์ตเนาะที่ผมเอามารีวิวให้ทั้ง Time Frame Month Time Frame Week แล้วก็ Time Frame Day นะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับ K-FIXED นะครับก็ทั้งหนังสือชี้ชวนแล้วก็กราฟนะก็ผมเองก็เคยลงทุนตัวนี้นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยช่วงโควิด สิบเก้า ผมมีการสับเปลี่ยนไปอยู่ที่ตลาดเงินนะครับก็ถึงเวลาที่ต้องสลับกลับมาแล้วนะครับผมก็กำลังอยู่ในช่วงพิจารณาเหมือนกันว่าจะไปของกสิกรเหมือนเดิมหรือจะเปลี่ยนเจ้านะครับแต่ว่าอย่างของ ที เอ็ม บี เนี่ยบางคนก็ลงไปก็จะรู้เลยใช่ไหมว่ามันได้รับผลกระทบหนักมากนะครับกว่าจะได้เงินคืนนั้นยังอีกนานเลยนะครับก็เลือกดีๆครับพยายามดูดีๆว่าคนอย่าให้เทขายเยอะเนาะเทขายเยอะแล้วมันมีผลต่อเราเนาะเพราะว่าความเสี่ยงข้อหนึ่งที่ผมบอกไปสองในสามครับใครมีความพยายามขายสองในสามเนี่ยเขาจะมีการพิจารณาปิดกองทุนนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังเนาะอ่ะก็รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยผลตอบแทนก็ความน่าสนใจก็เริ่มลดน้อยลงนะครับเนื่องจากดอกเบี้ยมันต่ำลงนะครับก็อาจจะต้อง take risk กันมากขึ้นนะครับไปลงทุนในหุ้นในอสังหาริมทรัพย์มากยิ่งขึ้นนะเพราะว่ากองทุนตราสารหนี้มันต่ำมากแล้วจริงๆนะครับได้แค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอย่างเงี้ยก็เริ่มน่าสนใจน้อยลงเพราะว่าไปฝากเงินก็ได้ใช่ป่ะฝากแหลกกรุงศรีฝาก kept ฝากเอ่อกสิกรที่ผมรีวิวไปแล้วเนี่ย มันก็ได้ประมาณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ มันก็โอเคอ่ะไม่ต้องรับความเสี่ยงในเรื่องของความผันผวนด้วยนะครับก็ลองพิจารณาดูกันครับเมื่อก่อนเราใช้ในการทำกำไรโดยที่มันไม่เสี่ยงแต่ทุกวันนี้มันอาจจะไม่เพียงพอแล้วนะครับก็แล้วแต่ละคนครับว่าจะมองยังไงนะโอเคกองทุนนี้ K-FIXED ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในกองทุนถัดๆไปนะครับก็ยังมีอีกเพียบผมวางตารางเรียบร้อยแล้วปีนี้นะครับผมรีวิวไม่หมดครับของที่ขอมา ข้ามไปจนถึงประมาณเดือนมีนาปีหน้าละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครขอมานะต่อคิวเลยครับยาวๆเลยนะครับช่วงนี้คนขอเข้ามาทีนึงแบบทีละสามตัวห้าตัวมันจะรีวิวช้านิดหนึ่งนะครับโอเคประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้ตอมไดอารี่การเงินขอลาไปก่อนสวัสดีครับ